หูมิงเลยมันโอ้ยมือจังไดว่าหนักขนาดไหนเลย
นะ
ผู้ใดคือมือหนักแต่ตบหูหูมิงเลย เออเอ้ยเอ้ย เอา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 ได้สิไงทน ได้สิไงทน เอา เอาเมลอนพี่เอาได้ตบลูก ได้ตบลูกนะ
ปวดเยี่ยว
เออเออ เออเออ
จะดูไปนะคะโคกเด็ก
เอาไปลูกไปนั่งชักโครกไปไปถอดกางเกงออกนะ
โคกเด็ก
เออนั่งชักโครกเด็กแล้วลูกเด้ออยู่ไหนล่ะ
อยู่ข้างนอก
เอออยู่ข้างนอกถอดกางเกงเลยนะลูกเด้อ
เอา
เอาลาโบราณสีข้านมาลูกเอาข้านข้านข้านเร็วเร็ว เอาเล่นของพี่พี่ยังไม่มาเล่นเลยแล้ว เอ้าคือเกียวเล่นของพี่ อันเล่นเยอะ เอาจับให้น้องจับก็มาได้เย่ไปกันได้ มา นั่งตรงนั้นแหละลูกนั่งตรงนั้นแหละเออ เออ เอาถอดกางเกงออก ถอดได้ไหม เออ เอานั่งลงเลย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน
เอาเดี๋ยวลูกเอาให้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกไง ไปนั่งเยอะเยอะเตียงซะหน่อย อ่านั่งดีๆเออเก่งเลย เออโคตรเก่ง เก่งแต่ เออลุงไม่ได้ดูละ กำแพง
เอาเขียนตะขวางเลย
เหนียบมือนะลูกด้วย น้องโตเกียวทำงาน ลุงจะไหนวะ ไปให้น้องยืมเล่นแป๊บเดียว อันนี้น้องโตเกียวเล่นแป๊บเดียวน้องดูนะให้น้องเล่นแน่ เอาเอาเอา ต้องมึงลาไม่ต้องเปิดกันเลยเราดูจับเลยทั้งเสียวมันสิหนี ยังหน่อยอยู่ เอานอนดีๆผาเพราะมันสูง
<laughs>
เออนอนดีๆ
เอาผมออกที่เราลงมันหกอะยับออก
เอาไป
ผ่าไล่ที่ผ่าเต็มอยู่
เอานอนเล่นมาเนี่ย เดี๋ยวลงเอาแพมเพิร์สไปทิ้ง
มีรถมีรถมีรถเลย โอ้ เอาเดี๋ยวลูกนมเต็มตาอยู่นี่นะ
เยอะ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 
โอ๊ย
เยอะเยอะว่า
โอ๊ยป้าเหนื่อยแล้วลูก
เยอะป้า เยอะป้าลูก
อ่ะดูน้องสิน้องทำอะไร
ป้า
เดี๋ยวครับดูพี่สิครับว้าว อึ๊ดตึง โอ๊ยป้าเหนื่อยแล้วค่ะลูก โอ้ยเกือบฝันนะพักป้า นี่แต่มันจะล้มนะลูก
พี่ลุงจ๋าดูนี่
อย่าเหยียบท้องปลาเด้อ เหยียบท้องปลาเด้อ ขี้แตกเลย ถึงน้อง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  โอ้ยพักเมื่อยก่อนลูกร้องเพลงให้ป้าฟังก่อน เร็ว
เดี๋ยวป้า เดี๋ยวจะต้อง ป้า ผมนะ ทำไป ฮักฮักตลอดตลอดไป เก่งกว่าจะไป
โอ้ยโตเกียวกินนมเต็มคิวอยู่ลูกกัดหัวนมเดี๋ยวนี้นี่อ้วน พูด เต็มคิว โอ้ยลุงเอาไปไกล เอาไปไกลนะเจ้าเบิ้ง เบิ้ง หมดที่ล่ะ หมดที่ล่ะ
เช็ดให้ป้าเช็ดให้นะ
เบิ้งเลยล่ะ
เออล่ะน้องเหี่ยวเหรอ เออให้ป้าเช็ดให้ให้ป้าเช็ดให้
กระดาษเปียกเถอะ เบิ้ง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  บ่ได้ยาได้นมเด่นที่สุด
นี่แขวละกัดเหรียญนี่ขั้นแขว ตาฮัดใส่แขวหรอ หัดใช้ฟันกัดขวดนมหรอ
พูด อย่ามาแต่เอื้อยกัดนมหมาน้องก็กัดคือกัน ตัว เบิ้งตัวเกียวเขาหอดหูเบิ้งโอ๊ยหยังละบาดนี่ มันก็ด้วย ห่วย เอ๊ะ พอแล้ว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 